ว่าจังไดน้องลา
อีพ่อก็จะเป็นนั่นมามาสิปรึกษาแล้วหอดเด่นหกไปแห้งเดียว
อ้าวอ้าวอ้าวแม่นผ้ากันโสกันหยังละล่ะเอ้ย
โอ้ยพ่อ
โอ้ยพอเข้ามาพอดี
เกิดเป็นมือเป็นเว้นปาดโถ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 
ป้าเชิญนางก่อนค่ะ
ลืมเบิงลูกจากของตัวบาดที่ใดอ่ะ
เป็นอย่างพ่อคือนาง12ค่ะบอจาวา
สัมพ่อแม่สูตายนี่จากละแม่
เป็นหยังครับพอ
คิดเบิงที่ออกแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย หนาหัวด่อนจะกี่หกหกได้ล่ะ
เป็นยังพ่อบ้านเป็นยังจังแปด
เดี๋ยวให้พ่อนางก่อนปวดแอว
นางกะแช่สักก่อนพ่อ
พอมานางจ้า
โอ้ย
เออกูกับปวดขาอยู่
ปีนี้เขาก็ปีไก่เนาะ
ยังมาแล้วได้พอสิเฒ่ากว่านี้อยู่
แม่นตีเหอโอ้ยคิดยากเจ้าของเสียเท่ากว่านี้
แม่นจ้ะพอ
ยายฟ้าเป็นยายมูยายฟ้านั่งข้างพ่อน่ะนะยาย
นางหลานาง
นั่ง
เบิ่งดูแม่สูตายย้อนสูนี่เด้พอว่า
เอาคือว่าจังสันพอ
ปีได้ปีใดก็ออกแต่ลูกแต่เต้าแมันบอกน้าหัวดอนหกหกพอไปตัดแต่ฟื้นมาให้อยู่ไฟจะว่าแป่นเบิดกันยังวะ
ไปตัดตะฟื้นหรือไปแสดงหนังแขกเนาะกูมานายเถอะเนาะ
เอา แดงหนังแขกแนวใดละอีอ้วน
จักละ
ผู้จักหนังแขกหนังเก๊กเนาะมึงเนี่ยเนาะ
เฮ้ เสมาทางนี้เสมาทางนี้ปฏิวาเลียนบังท่านโกกไม่โกกนั่นโกกนี่
แม่นแล้วมึงอ่ะ
พอ
เฮ้อ
ให้จุลีถามน้ำเน่
เอาถามแม่ล่ะ
ของใจมาโดนแล้ว
เอาของใจหยังคำ
เจ้ากับอีแม่จังไดคือได้แต่ลูกผู้ยิ่งแท้
เอา
พ่อแม่นมุดเจ้าสีกันวันพระติ
ก็มีผู้ชายอยู่ได้ล่ะ
เอา
พอ
ห่วย
มาสร้างว่าไปถีบทั่วแท้น้องลา
หาว่าไปทัวร์เนาะยายจุลี่ก็ได้
วันพระมันมีหน่อยๆมือนึงได้เดียนหนึ่งอ่ะพอเอาเบิดสู้มือตัวนั้นก็ใช้ได้หลายป่านนี่หรือ
โอ้ที่
สบายกูยันว่ามันเกิดวันพาดอก
เกิดวันหยัง
กูเกิดวันศีลเดี๋ยวเบิ่งแล้ว
อันเดียวกันละอ้วนเอ้ย
ฮะ
โสกันเลี้ยงหยังก็ค้ำมาหานะฮะ
พระ
พอ
เอ้า
ครอบครัวเขาก็ทุกข์ยากไรเข็นใจแต่จ้า
เอา
เหตุจังไดฝนตกแห้งกระดอกกระเดีย
ถู กมันก็จำเป็นละล่ะเอ้ยใครแน่ว่าเฮามีไห้มีนาพอเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำกินแม่นบ่ล่ะ
เมียนอยู่ดอก
แต่ว่าเฮาบ่มีควาย
แม่นอยู่ดอก
พอ
ไถนาเด้พอ
พอ แม่นล่ะพอ
แม่นเด้ล่ะเนาะ
เจ้าข่อยปึก
เมื่อคืนนี่ฝนตกบักแหงเด้
เจ้าข่อยปรึกษาการเลี้ยงควายมาไถหน้านี่แหละพ่อ
ควาย
ว่าหยังพอ
ควาย
ว่าไหม
ควายสิ
ว่าไหม
ควาย
เอากูไม่ได้ว่าควายสิวุ้นกูว่า
ขันว่าบ่สัตว์มันบ่มีเขาเด้น่ะมันเป็นแนวอื่นแล้ว
มึงว่าควายฮะ
มันออกแขววองข่อย
เด้น่ะ
พ่อจ๋าอย่าถือสาไปแอนทอพุ่นน่ะแล้วบ่มีแขวขังเทิงพอ
ตัวพ่อ
ถือมันบ่ได้ดอกมันหนัก คือว่าสิล่ะเอ้ยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมันบ่ปีไก่เฮาก็มีเพราะไถจากเป็นอีหนังจักว่าเป็นแนวใดตกมาปีนี้ควายเราฮัดตายหากันยังวะ คิดเห็นตั้งแต่ผู้แล้วเขาจานเพิ่มผู้เด้เสียวเก่าเสียวแพงเพิ่นมีควายเต็มคอกเต็มแรง
บ้านใดล่ะพอ
พอว่าสิมื้อนี้สิไปเศร้าควายเพิ่นจะได้แต่ว่าหมูโตเนี่ยเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งน้าเฮาบ่มันขาดบ่ล่ะบอกกันแท้น่ะนะ
บ่ขาด
แม่นละจ้า
บ่ขาดจังไหนพ่อ บักท้องแดงมันไปใส่บ่วงเมื่อวานได้จังว่า12โตพุ่นอนุพุกนั่นน่ะ
เอา ไปใช้บ่วงหยังก่อน
ไปใส่บ่วงอยู่นะเฮาน่ะแหม่
บ่วงหยังล่ะ
บ่วงหนู
โอ
หน
้
โอ้ไปใส่หนูทีใหญ่
ู โอ้ยจังแม่นมันออกแขววองเนาะ
มันเป็นแต่กินบ่ละหนูย้ำนี่มันบ่แซ่บดอกหนูหน้าฝนมันขิว
บ่แซ่บนั่นล่ะใส่กันว่าบ่ให้มันไปจ่อคันแท้คันหยังฉันดอกอย่ามันขาดค่ะ
โอ้ตี้ กำจัดมันสติล่ะ
จ้า
ขันมองใดมันหัวพากันไปเด้อล่ะไปอุดไปปิดไว้หลังคาเฮา บ้านกุ้งบ้านก้าเฮาเด้
ก็เสียไอ้ท้องแดงนั่นแล้วไอ้ท้องแดงเป็นผู้ชายแม่เนาะ
เอาตี้กระสั้นกับพาน้องพานุ่งไปเด้อล่ะเด้อ
พวกลาก็ไปยืนให้กำลังใจนั่นตัวนอพอแม่นบ่ยาย
นี่เด้บัก
เฮ็ดซอยกันล่ะเอ้
ทิศอยู่นี่นี่เด้
เฮ้ย
ยกินน้ำกันเฮ็ดซอยกัน
มึงอย่าเอิญกูบักทิศต่ออีหา
อีอ้วนๆน่ะนะพาน้องพานุ่งเฮ็ด
จ้าพอบางยากดอกอย่างนั้น
กระสั้นพอไปเด้อล่ะเด้อไปหาสะหัวสะควายเพิ่นสะก่อนโอ้ยมันสิลาสิสวย
จ้าหนู จะพาน้องเฮ็ดดอก
โศกหมานเด้อพอเด้อ ให้ได้มาเด้อ
ได้มาเด้อพอควายเด้อ
เอา อีนี่คือสันไงอยู่เนี่ยมันบ่แบกแอกได้อยู่บ่นี่
เอาแบกไรเขามันควายสามีปอบ
วาสนา
เยฟ้า
โอ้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 ตี้ซั่นน่ะ
มาลายหลายสิ
จ้า
น้องลา
โอ้
เฮาก็มาไปอัดหามให้นำหน้าเนาะถ่ายอีพอเฮาพอได้
เดี๋ยว สู
แมน
คุยกับมา
มาใหญ่ลูก
แมนล่ะ
เนาะล่ะเนาะ
แม่สัว
แมน
โอ้ยมาตะลีตนเนาะ
แต่พอเพิ่นได้งัวได้ควายมากก็สิได้มาซอยเฮียนเฮาเนาะน้องหลา
เออ
แม่นจ้า
เนาะ
บอกแล้วว่าอย่ากินหลายไปแอนนั่นน่ะ
เมียนบอ
ลูกกับประสันน่ะลูกบ่ได้
ไม่ได้กินหลายได้กินพ่ออิ่มนี่ล่ะ
แอนแอนเอากูมอบให้มึง
เฮามาฝ่าวไปเถอะล่ะ
ไปสักวันบักท้องแดงถือเด้อ
จ้าเดี๋ยวสวยมาแดดมันสิฮ้อนเนาะใหญ่เนาะ
มันสิสวยแมนล่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานสาวดอกฟ้าบ่ทิมปอย สาวดอกฟ้าก็ยังคอยขอแรงใจจากพี่น้องสิลำลองอยู่ประจำฉันดอกฟ้า เปรียบคือเสือห่วงธรรม บ่เศร้าหลังนั่นง่ายง่าย แฟนหญิงชายกะฮักแน่น สายแน่นป่องอยู่สุยาม ถ้าน้ำใจไหลจังน้ำของแม่กะแสสิน ยินประดับละฟังแฟนแม่นบ่ลืมลาลาง สายท่านยังบ่ลืมสิน ขอดิ้นต่อให้มันสุด สาวดอกฟ้าน้ำสมมุติ บอนที่มาของเรื่อง บอนใดเครื่องหูไทยแฟนหญิงชายอย่าเฝ้าดัง สาวเสียงหวานคนบ้านป่า ขอขมา พี่น้อง ให้เชื่อไว้ แม่นยา ลืม นี่น้อง ไปฝ่าไปเถอะน้องลา
เนาะยายเนาะ
มันสิสวย
จ้า
จากดินถิ่นเมืองสกล ลำบากสู้ทนเส้นทางบันเทิงคนจนด้อยการศึกษาสู้ทนทำนาเรียนหอดป่อหกเคิงเสียงดวงมุ่งถนนบันเทิงอยากลองเบิงเข้าห้องอาเซียงจากนาปากเสียงออดอ่อนดอกฟ้าเวียงวอนจะไม่เอ็นเอียงความฝันอยากออกทีวีได้ยืนเวทีชื่อคงดังเปรี้ยงแล้วต้นคอยยาให้หมอดคือตะเกียงแล้วต้นคอยยาให้หมอดคือตะเกียงช่วยให้รุ่งเรืองเช่นไฟนีออน ขอวันทานดอกวันทานส่งดอกฟ้าเพชรภูพานให้ดังเทียมรุ่นพี่ รุ่นพี่ความปราณีเอื้อเฟื้อ เอื้อเฟื้อยังคอยท่าคู่สุคนเพียงเริ่มต้นอยากเข้าสู่วงการเพียงเริ่มต้นอยากเข้าสู่วงการคมหรือว่าสายบันเทิงแล้วแต่แฟนที่เชียร์ช่วย ไม่รวยไม่ดังไม่เด่นพอแค่บานเย็นหรือว่าจินตรา ไม่รวยไม่ดังไม่เด่นพอแค่เดือนเพ็ญหรือว่าจินตรา ดอกฟ้านี่ขอแรงเมตตา ดอกฟ้านี่ขอแรงเมตตาให้ดังกองฟ้าให้เขาสิริพร จนละกรรม ละกรรมฝึกล้ำใจโอเอาวังเป็นดาวเจอจ้า เจอจ้าได้หันหน้าทองลำลายผู้คำให้เข้าสู่วงการลายผู้คำให้เข้าสู่วงการท้องตลาดเป็นเอ็นดูอีพ่อคู่โปรดิวเซอร์พบเธอพังระวังต้นทุกท่าโคศกดังทั่วฟ้า ทั่วฟ้าเพื่อเห็นหน้าอยากใส่สู้หวังสิอยู่ สิอยู่ให้ยืนเป็นเวทีความปราณีคือแรงสองทางให้หลุดพ้น คนเต็มที่ เต็มที่ความหวังดี บ่เอาอยากให้ดินเป็นดาวเอาดอกฟ้าผู้รังน้อยผู้รังน้อยลอยเลี้ยวให้เด่นดวงต้องโชดช่วงแม่ซอยบ่ถอยหลังบัดน้ำดังบ่ลืมแฟนผู้เป็นคนทำฉันผู้ล้ำเสียขอจำจดไว้ จดไว้ในส่วนลึกหัวใจ ผู้หนุนซอยสาวกำพลอยดอกป่ามันอานอมคู่สุคนสุดเปลี่ยมหล่น เรียบหล่นหากแฟนส่งแรงใจเสียงตบมือคือมาเลย สู่ต่อไป ทางลำ รอง ตัวนั้นเป็นสาวแล้ว ลูกของพ่อเอื้อนเดียวกัน เพียกทั้งสวนเฮือนสารบ่อยู่เฉยเลยนี่ สิ่งใดพอทำใด ทำไป บ่ได้บน พ่อแม่ชมพ่อแม่ยองพนังน้องกระซื่นใจ บ่ได้ไปเที่ยวเล่นให้เป็นที่ขอลา พ่อแม่สอนว่าเป็นสาวต้องหักนวลสงวนเนื้อ เขื่อนเฮือนเหนือ ล้องเงินไต บ่ไปทำให้คนซากิริยา บ่กระดังจังสมเสื้อพอสติ เงินสามน้ำสีนั้น หัวจักมันขยันหา การพูดจาปาใส เว้าออกไปต้องมียี งามพอบ้านอิ่มแต้มให้แนมเห็นบ่เปิดมือ พ่อแม่สอนลูกจนเสือ บ่เลือนคำโอ้ กอย เป็นสาวน้อยถ้าแสดง พ่อแม่
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
พี่ฟ้า
จ้า
พี่วาสนา
มาจังไดน้องลา
มาหอดทงไห้ทงหน้าเฮาแล้วจังซีนะเดี๋ยวเบิ่งน้ำทั้งพุ่นนะคือจังขาดขาดขาดแน่แต่ละใหญ่
แม่นล่ะเนาะวาสนา
ก็ยังว่าจังสันตัวมาขาดหู้ใหญ่กระดอกกระเดียขาดหลายอีกต่างหากน้ำละไหลจนจนอยู่
บ่ขาดจังได กูไปเบิ่งแล้วมันเป็นหูตุนแบบโอ้โหหนูแบบแท้เป็นหูตุนกันยังว่า
ปาดใหญ่กว่าหนูอีกติไปแอน
ไงก็หนูเนาะหนูท่อนี่ตุนท่อเพีย
แล้ววาสนาว่าจังสี่เด้
ว่าจังได
คันน้ำขาดหู้ใหญ่ปานนั้นมันต้องใส่สันซ้ำจะปลาแอนนี่เด้ไปปิดจังสีได้
ก็ช่วยกันเนาะสุดจะมาเป็นเพิ่งแต่อย่างไหนเอียให้หูจักคว่ำอยู่
ยาย
กูก้นปะถือคันแท้ขาดบ่เฮ็ดจังไดคะ
ไอเฮานี่เด้
ก็ไอ้ท่องแดง กับป้าแอนไปซอยกันอัดน้ำให้น้ำหน้า
เอาจังสี่ใจบ่ต้องไปอัดซื่อๆดอกเอาแนวไปใส่รีใส่ตรงความหาอะไรป่ามาหมกสวย
แม่นล่ะแม่
วาสนากับว่าจังสันละ
จังว่าน่ะตัว
อยากกินหมกปลาซิ่วเนาะป้าแอนเนาะ
โอ้สุกุเขียดปลาซิ่ว
อาจจะกินปลาหยังสั้น
มากปลาไหล
อยากกินปลาไหลเดี๋ยวนะ
ปลาซิ่วนั่นล่ะมันจะกินได้ทั้งกลางพร้อม
มักปลาไหลตาเดียวให้ตัวง่ายๆคือสีแซ่บและต้มเบิดโตนแม่
นั่นว่าแล้วตัวนั่น
ข้าว่าตะเราดินเดาหัวอยู่นี่ล่ะเฮากระไดสวยพอแห้งเราเรียกไปหาเสียมหาบักโจกกันเด้อสุดท้ายอยู่นี่
หาดวงใหญ่ๆคือเจ้าของเด้อยาย
มันจังเหลวไว้เนาะ
เมียนจ้า
ไปอีดำ
เอ้า เมียนเสียงผู้ใดไล่คุ้ยมานั่นแม่
เสียงผู้ใดมาเอ้ย
ค่อยเฮาคือย่างสาวแท้เดี๋ยวนี้ไอ้
มันกินอิ่มหลาย
ไปอันหาเสียมได้ละไป
โอ้หายากให้สูตรงกับบ้าเห็นหมวกกูต้นนี้
เสียมเอาไว้อยู่ซ่านเราน่ะดีออนแอน
คือบ่
เฮ็ดจังไดมันสิบังแดดได้ละป้าแอน
บางบ่ได้กะยาดอกว่าแต่มันนั่นใส่ห่มจักน้อยกาวดอก
ไป
เสียงคุ้ยปล่อยมาทางคุณอ่ะสู
เอาไปเบิ่งอะไร
แท้ล่ะเหรอ
ไปอันออกไปเบิ่งกันน่ะ
คุ้ยจังไหนมาคือหนังจีนเถอะ บ่แม่นนี่บอกเขาว่าปีศาจงัวกระทิงนั่น
เอา
เอา ไอ้บุญตาไก่ท้องตัวนั้นเมียพี่ฟ้า
เอาบ่าวตัวนั้นสู
เขาสิได้ควายมาซอยเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าละตีนี่น้อง
หลายคนกระดอกกระเดะ
โอ้ยโอ้ยว่าเสียควายเขาแน่มันจะมาหมุนควายโอ้ยว่าจะมามืดแท้หนีทำไม
มึงจะไปหาส้นเพื่อนนั่นน่ะเฮ้ย อีดำ
ควายแม่คือควายเถิกละนี่ เบิ้งกูเบิ้งมากันน่ะควายแม่คือควายเถิกหันมาเบิ้งกันน่ะ
ค่อยแม่ค่อยแม่ไป
มันคือตัวน้อยเฮ็ดสิใส่หน้าแล้วบ่นี่น้องละ
โอ้ยบัดได้แท้ควายกระเทย หามันก็ใช้ได้บ่ล่ะ
ไอ้ผมว่าลามไว้ก่อนอันมาบอกกับก่อนผู้สาวก่อนเป็นหยังเดี๋ยวนี้ไอ้
เอา บักโจกมูดเอาดิหนีจะมัดโอ้ย
เอา
ผูกยังผูกกัน
ควายจังไหนจะไปมักไปแอนเทปเนี่ย
น้องลา
ย่านควายอยู่
พากันมาหน้าให้มาหน้าไปเดี๋ยวเนี่ย
อย่าต่ำกูเด้อควายนางถ่าอยู่นี่ละ
มาให้มาหน้าพากันอัดน้ำอัดทาเบิดไปเดี๋ยว
โอ้
ยบ่ทันอัดแล้วเนาะไอ้ห้วยละว่าสันจนอยู่แหม่
เอาวาสนา
จ้า
พากันมาให้มาหน้าอยู่บ้านน้องลา
จ้า
เป็นหยังคือบ่พากันไปไถให้ไถหน้า
ไอ้ ที่บ่ท่านได้ไทยให้ไทยหน้านะอีพอแล้วไปหาเสาควายอยู่จักว่าสิได้บ่ได้ผู้เนี่ยไอ้
เอาว่าอยู่นี่บ่มีควายติเดี๋ยวนี้
แม่นจ้า ว่าสิอัดน้ำหน้าถ่ายอีพอสนิ
สิได้ว่านกาไงหรือสนะน้องลา
อีพอเอาเขาปลูกลงสองขึ้นเลยได้ไอ้
เอาเขาปลูกลงสองขึ้นแล้ว
แม่นจ้า
มันพ่อวานละจนเมียทองมา
พ่อวานได้ไอ้เฮ็ดจังไดไอ้ผมว่าน่ะ
เอาจังสีใจ
จะเป็นมึนของควายตัวมีกระไร
ไอ้เสี่ยวคุยไปเป็นหน้าซอยผู้สาวเด้อล่ะเด้อ ไอ้สิเปิดโอกาสให้โตคุยกับสาวสายบัวเด้
คือดีแท้ละไอ้ก็ความคิดดีแท้
เอาจังสีไอ้บอกกับสาว วาสนาคนนั้นวาสนา
จ้า
เอาจังสีจะเป็นยังน้องลา
เอาจังใดพี่
ไอ้ว่าเสี่ยวคุยไปไถหน้าซอยวาสนาอยู่ทั้งคุณ
เอาอีหลีติจ้ามันคือใจดีแท้เอียฟ้าเขามีคนไถหน้าไถอีพอแล้วแม่
ไอ้ฟ้าครับ
จ้าว่าจังไดเนาะ
ผมว่า ผมสิพาวาสนา
อย่ามึนหลาย
ฟ้ากับผ้าน้องๆนี่ไปเปิดโอกาสให้น้องไส้ผมจีบกับน้องสาวไอ้ฟ้านะเพียงครับ
บ่เป็นหยังดอกจ้า
พอ
ดีคือกัน เอ้ยว่าสิให้อ่อนแอนน่ะพาไปหาปลามาเฮ็ด แรงเฮ็ดง่ายถ่ายอีแม่เนาะ
แม่เฮ็ดใส่อันเที่ยงถ่ายอีพอเขาบ่มีแม่
โอ้โอ้เรื่อง
เขาจะไปอัดน้ำให้น้ำหน้าพ่อได้ป่าสะดอกมาสิมาปนกินสวยหมกกินสวยสะดอก
แม่
ครับ ผมสิไปไถหน้าซอย เจ้าจูงคุ้ยไปทาผมอยู่ทั้งคุณเด้อผมสิไปไถหน้าซอย
อ้าวมันตุกคือบ่มีควายอันนี้
นี่เด็กคุ้ยไหมครับเอาคุ้ยผมไถก่อน
ใส่ควายบุญตาไถก่อนแม่
เด้อไปอันเด้อเดี๋ยวสวยมาอีเมสิมาเราสิมาเห็น
อดสบายในต่อสู
เปล่าไปได้แม่มาเห็นนี่
เอามาไม่ละ
ครับไอ้
จูงเอาควาย
ไอ้สิพาน
มาถ้าป่าจะให้นะนะปักช่องแดงไปซะละมาแม่ ย่างคือทางหลังคนเออมา จูงเอาควาย
มาลามา
วาสนา
ขสันกันไปเถอะนะพี่
มามาอีหล่ะมา
จ้า พี่ฟ้าไปหาปลามาถาวาสนาเด้อ
จ้า
ก็อย่าเห็นมันงานหลายมึงอย่าไปหยับตีนควายอีนี่ก็ได้โอ๊ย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 ควายจะมา
โอ้กระจุกดีๆได้เป็นยังไงนี่แม่
ไอ้ท้องแดงจุงดีๆนะเสียงไปแอนแล้วสิลมเด้น่ะ
มันก็หลักกูทางดากขนาดเปล่าไปขนาดควายตัวมันมักทางดาก
คือส่งยากกันแท้เนาะควายนี่เรามายางยากแท้เนาะ ใส่บัวน้องหลา
อ้าวไอ้ทองไอ้ทองมาน้ำมูอยู่บ่
ก็มาเนาะเดี๋ยวไปเห็นไอ้ทีเดียวนี่
อ๋อก็เห็นอยู่แล้วเนาะแต่ว่าสายบัวบ่ได้เลี้ยวเบิ่งแม่ไอ้
อย่างสี่ละกันคนว่าหักกันนี่เนาะ สายบัวน้องหลา
จ้า
เมื่อนี้ไอ้ทองมาเมื่อนี้อยากมาทวงคำมั่นสัญญาได้เดี๋ยวนี้
ทวงคำมั่นสัญญาอย่างกับสายบัวติพี่
สายบัวก็บอกว่าฮักอายที่ให้อายให้พ่อแม่มาขอ ก็เลยอยากถามสายบัวนี่ว่า มือไหนสิให้อายมาขอฉันที่เจ้านี่
อุ้ย ย่านตั้งแต่ไอ้ท่องนั่นล่ะตัวสายบัวสายบัวน่ะเป็นคนทุกข์คนยากหาเช้ากินค่ำสิมีผู้มาหักมาสนใจอยู่บ่
สายบัวเรื่องนี้เฮาคือเว้ากันแล้ว แต่ว่ามื้อนี้อยากถามสายบัวอีกเทื่อนึงว่า ตอนนี้ภายในใจสายบัวนั้นยังมีไผอีกบ่นอกจากพี่ทอง
สายบัวเป็นคนถูกปานนี้นะสายบัวบ่กล้าไปมักผู้ใดดอก ก็มีแต่พี่ทองนี่ล่ะผู้เดียวนั่น
ฟังคำจา สร้างมา เชิญ
ย่านแต่มาตัวสายบัวนี่ล่ะ
ปากหวานเนาะเนาะ ป่านชีวิตสิคงยืนผ่านเมื่อลอยเธอ ลานางเอ้ยถึงแม่นอนพวกเสือ มันคือน้ำทางเนื้อคะนิ่งแก้วกินหอมต้อมใจคิดแต่น้ำนางนอง
แม่นบ่น้อ
อุ้ยก็แม่นละเนาะ สายบัวลาสิคือชายอายแน่บ่
บ่แม่นเว้าให้สายบัวคิดนำซื่อๆติปานนี้
เฮ้ย ลองเถอะเนาะ หัวบ่นอ อายคือต่อ คันสิขอแต่งมาอัน ย่านใต้แรงแม่เพิ่นสาง เออ นี่นอ สายบัว
จ้า
ภายในใจของอายคิดว่าอยากให้แม่มาขอแต่ว่าพอท่านได้เว้าอีแม่ลองเบิ่ง จักเล่าสิว่าจังใดเดี๋ยวนี้สายบัว
อย่าตัวสายบัวเด้อ
นี่ตัวจังใดเนาะคนหักกันปานนี้เนาะ
พี่ชายเอ้ยพนหวานตาลอ้อย บ่ทันโดนคนหัวซะ
บ่หวานเนาะ
หวานล้มปากบางๆข้าลมใช้มาอ้อยหล่อหวานปากหมอพอหล่อให้หมอตาย พี่ใจเอ้ยพ้นมาใจยิ่งนาน เธอเห็นนักเหมือนทิ่มใส่น้ำจมมิ่งแล้วบ่ฟู
ใจผู้ชายได้สนะ
ข้าเอินเห็นกันไอว่าสัว ย้ำพ่อไม่แต่มีสอง
นี่ก็มีสายบัวผู้เดียวแล้วเนาะ
เมียนบ่ผู้นี้
เว้ย
เสียจะได้ซ้ำใดผู้นี้
100%
100% พุ่นติ
ก็แม่นละเนาะ
แต่ตัวสายบัวเด้อ
ตัวจังนี้หักสายบัวผู้เดียวเนาะ
ตัวให้ของคอยหา ดังป่าคอยนะ พี่ใจเอ้ยคันสิมาวังคาม คือสาบอันอายาวะ ตัวน้องมาเข้าทา คันสาบมืออายบ่มาเอ้ ว่าพี่
มาจังใดสายบัว
ไอ้ทอง ขั้นว่าไอ้ทองหักแท้นะ อย่าลืมบอก แม่มาขอสายบัวได้อไอเด้อ
ว่าอยู่นี่สายบัวตกลงให้อายนี่เอาให้แม่มาขอแม่นบ่
สายบัวน่ะบ่มีผู้ใดนอกจากไอ้ทองคนเดียว ไอ้ทองน่ะ จะตัวสายบัวเด้
โอ้ยบ่ตัวดอกคันสายบัวตกลงว่าสิ่ง ตอนนี้บ่มีไผจ้ากดสายบัวเอาอย่างซี่ซะเป็นหยังไอ้ว่า
เอาจังไหนไอ้ทอง
ไอ้กูกอดเนี่ยนะ
อุ้ยไอ้ทอง ใหญ่ ใหญ่ลงมาเห็นหมู่นั่นเด้
อุ้ยบ่มีคนมาออกไปไทยให้ทหารกันเบิดแล้วเด้อ
ไอ้ทอง ไอ้ทองเห็นแบบนี้มันบ่ดีเด้ไอ้ทอง
บ่ดีจังได๋ก็สายบัวบอกว่าฮักอายผู้เดียวบอกว่าให้ไอ้ทองนี่ให้แม่มาขอกอดตัวนี้มันบ่เสียหายดอกน้องหลา
ไอ้ทอง แต่ว่า สายบัวยันแม่ไอ้มาเห็นแม่
อีแม่เราบ่มาดอกอีแม่เราไปทางไหนเราบ่นี่ โอกาสดีตัวท่าน
ไอ้ทอง สายบัวนะบ่เคยมักผู้ใดนอกจากไอ้ทองคนเดียวไอ้ทองเป็นตัวสายบัวเด้
สายบัวเสียใจไอ้รถ ภายในใจของไอ้นี่มีแต่สายบัวผู้เดียว ปานไอ้สิกายให้จังสีเลยเนาะ
ท่านจังสันนะ สายบัวสิทาไอ้เด้อกันสันเด้อ
รับรองกลับไปนี่ไอ้สิไปบอกกับเป้ากั่บอีแม่
แม ยายหอมเจียมเอาข้าว ของกินมีใส่กาตา เอาไม่ค้ำคืนใส่บา ออกทงหน้าหาลูกเต่าเอาเข้าไปส่งง่าย ตามคันแท้แล้วล่วงย่ายตั้งหน้าใส่หน้าโต
หน้าทั้งคุณน่ะ
พ่อแต่โง่เงี้ยหาเบิ่งให้หน้าบ่มี
น้ำมันขาดแห้งเลยเด้
เดี๋ยวไอ้ไป
ซ้ำ
กดอัดให้
หน้ากูคือบ่มีควายคนไปใส่ ควายบักดำขาวตู
มันเป็นที่น่าใส่จังไหนบุญไทยหน้าหลายๆไปใส่บุญ
นั่นควายกูไอ้ตายฮะ
ว่าก็ ไอ้คือสั่งนั่นมาแต่ว่านี่
มาถึงไหนอยู่
ควายกูเป็นหยังจังไปอยู่หน้าบักซาจังสัน ไทยอยู่หน้าพ่อยิซากาปุ่นตาลูกคอย แล้วยืนปล่อยหน้าบ่เก ก่อนหน้า นี้ เอา บักทอง กับบักบุญตาไม่ไถหน้าจังใด มาหอดหน้าละเป็นหยังจังบ่เห็นโอ้แตกวุ่นวุ่นอยู่หน้าพญาสาพุ่น บุญตา
เอานี่มันเสียงอีเมียมากนี่
บักบุญตา
เสียงไถหน้าทั้งคุณคือเป็นเสียงแดัง
คร บ
แต่ว่าเสียงผู้ใดมาไอ้ทอง
เมื่อไปยังจะบ่ไถให้ไถหน้า
เสียงอีเมียหรือเปล่าเนี่ย
เสียงอีแม่ติ
เจ้าของ มึงมาหากูด้วย
แม่ครับ
เสียงแม่ไอ้บอก
อันผมมาไถหน้าซอยผู้สาวแม่ครับแม่
อีหยังเกาะ
ผมไปไถหน้าซอยผู้สาวครับ
หน้าเจ้าของคือบ่ไถ
แม่ ผู้สาวเอาเข่าเซนาไม่หลายมือแนว เขาอยากวานกาผมและตนเขาบ่มีคุ้ยสนิครับ
บ่มี มึงไปไถหน้าบักคุณน่ะ ไม่ยังจะบ่ให้อีอ้วนๆนั่นไถแทน
แม่ครับผู้ใดสาวาใส่คนแทนกล้วยเดี๋ยวนี้แม่
บุญตา
ครับ
ก่อนที่ไปเฮ็ดให้ผู้อื่นต้องเฮ็ดให้เจ้าของมันแล้วก่อน
แม่ครับผมเห็นว่าเขาห้องกระแสมาท่านหลายมือ ของผู้สาวเสียหลายมือก็ผมเลยไปซอยเขาซื้อดอกครับแม่
บักท้องนี่ฮันนี่
ห้องอยู่เทิงเถียงหน้าผมครับ
ท้อง
ครับเมีย
ไม่เห็ดไทยเห็ดหน้า ไม่ยังทุจังมาเห็ด เอี้ยนี่มันมานั่งอยู่แล้วเฮาเห็ดหยัง
โอ้เมีย ก็ยังว่ามือนี้อันผมกับไอ้มาอันไถหน้าซอยผู้สาวจากมือหนึ่งที่ครับเมีย
ท้อง ก่อนจะไปเฮ็ดให้ผู้อื่นเป็นหยังจะมาเฮ็ดให้เจ้าของมันแล้วก่อน
เมีย
เป็ดจังซี่กูบ่ยาม
มาหมาป่ากะอืดจะหาเม็ดไหนบูเป้งน้ำเป้งหยังกระไรอาไหนอาหน้าเดียวเสียงเพื่อว่ากากากกูเสียงหน้าเฮา
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่